ไม่รู้ค่ะ เท่าไหร่แล้วนะจ๊ะเนี่ย17แล้ว ผลดีได้ทันที ใช่ค่ะ แต่หนูว่าเคยตอนนั้นที่ขับรถ MG แล้ว
เลยมา
แต่ตรงนู้นน่ะก็ไปได้
เออ
หนูเคยตอนขับรถ MG อุ้ยขอบคุณครับ
ฮัลโหลจ้าพี่แนท โอเคค่ะได้ค่ะ โอเคได้จ้ะ
ใช่ครับไปรถ
เดี๋ยวพี่นุ่นไปถึงที่โรงลิเกแล้วพี่นุ่นกับพี่แนทเดินไปรับของที่พระอาจารย์
นุ่นกับนุ
พี่แนทบอกพี่นุ่นกับพี่แนท
ขอบคุณครับ พี่ปุ๋ยขอบคุณครับหนึ่งเท้าขอบคุณพี่ปุ๋ยครับ ขอบคุณครับแม่ พี่โอบอกแล้วว่าแม่ให้ซื้อกุ้งมา มาลายล้นคอนะลูกขอบคุณนะครับ ชื่อบัญชีอนิสานะครับชื่อนุ่นเองนะ พี่ๆคุณ เออยังเล่าไม่จบเลยตอนขับรถ MG อ่ะ อันนั้นน่ะไม่ได้ชนข้างบนด้วยชนหน้าเนี่ยเลย
หน้ากระจก
ใช่ เขาบินมาแบบ ปั้งแบบว่าแรงมาก แล้วพี่ก็ขับมาคนเดียวแล้วพี่ก็ แล้วนกก็บินมาปั้งแบบว่า แรงมาก แล้วเราก็ชะลอใช่ปะแต่ในใจนึกว่า เฮ้ยไม่ได้เราผู้หญิงคนเดียวอะไรเงี้ยเราผู้หญิงคนเดียวเราห้ามจอดห้ามอะไรอะไรเงี้ยก็เลยขับต่อแล้วก็แผ่เมตตาเหมือนเดิม37แล้วขอบคุณครับกำลังใจ5แดงขอบคุณครับ พี่แมวขอบคุณครับ2แดงขอบคุณครับ กำลังไปเล่นลิเกค่ะ ไปเล่นลิเกแล้วครับทุกวันเลย ตอนนี้ ทุกวันเลย
ว่าเยอะ
ไม่มีวันหยุด
แม่
แม้แต่เสาร์อาทิตย์
แต่
ตั้งแต
แม่
่ ตีบอกไทยว่าให้พี่นุ่นร้องคนเดียวดีกว่า45แล้วเหรอคะ คุยขอบคุณครับ45แล้วขอบคุณน้องปาน40ฮะ17แล้ว ไลฟ์ตอนแต่งหน้าน่าจะไม่ได้ไลฟ์นะครับ แต่ก็ดีเหมือนกันเพราะว่า ไลฟ์ตอนแต่งหน้าเราหลุดโฟกัส